สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ The Manners Bangkok นะครับ นี่วันนี้ผมจะมารับสูทนะครับ ตัวเก่งของผม แล้วก็วันนี้ก็แต่งเต็มมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเชิ้ตนะครับ เป็น cufflink นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆตามมารับชมพร้อมๆกันเลยว่าสูทของผมในวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับ สวัสดีคุณแมนนะครับนี่เราก็มาเจอกับคุณแมนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
แห่ง The Manners Bangkok นะครับ สูทของผมเป็นยังไงบ้างครับคุณแมน
อ่าวันนี้เรียบร้อยแล้วครับมาดู detail กันเลยนะครับ
นี่ นี่มาดู detail กันนะครับเพื่อนๆ
ครับผม ก็ เป็นปกน็อตนะครับขนาดสี่นิ้วหนึ่งสี่
ครับ อ่าสี่นิ้วหนึ่งสี่นะครับ
อ่า
สี่นิ้ว สองจุดห้า นะครับ
สี่จุดสองห้านิ้ว
สี่จุดสองห้า นิ้วนะครับ แล้วก็
ก็ได้ detail ที่เป็นโล
นี่โรสวยมากครับเพื่อนๆ สไตล์แบบอิตาเลียนเลย
ครับ
แล้วก็เห็นไหมฮะ มีมุมโค้ง เป็นแบบจันเสี้ยวนะครับ
ใช่ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องงานมือ
งานมือนะครับ
ที่ยึดที่ปก
นี่
ครับผม นะครับ Pick Stitching
ครับ
เดินมาหมดเลย
นี่
เดินขึ้นมาที่ปกนะครับที่คอ
ครับ
ที่กระเป๋า
ครับ
กระเป๋าล่างนะครับเดินให้ เยอะเลยฮะ
ครับนี่
แล้วก็ บาเชต้าครับ
นี่กระเป๋านะครับ
ครับผม
ผมบอกเลยเลยว่ากระเป๋าของแต่ละแบรนด์นะครับ เป็นบาเชต้าเหมือนกัน เป็นทรงเรือเหมือนกัน แต่แต่ละ tailor ก็ไม่เหมือนกัน อันนี้คือเป็นสไตล์ของ
ครับ
The Manners นะครับ
ครับผม
นี่ แล้วก็เป็นกระดุมนะครับก็จะเป็น
ดม คิส
คิสกันแบบนี้นะครับ
อ่าติดซ้อนนะครับติดซ้อน
อ่า ซึ่งเวลาที่เขาใส่นะครับ เพื่อนๆเขาจะนิยมปลด หนึ่ง เม็ดแบบนี้นะครับ
ครับผม
แล้วก็สูทเนี่ยเป็นแบบ เอ่อ สามเม็ดนะครับ ซึ่งเรียกว่า
ทีโรทูครับทีโรทู
three row two อ่า ก็คือว่าเวลาที่เราติดกระดุมจริงๆแล้วเนี่ยเราติดแค่เม็ดกลางนะครับ
ครับผม
ทางด้านในเนี่ยก็จะเป็นแบบ half lining นะครับเพื่อนๆ
ครับ
นี่สวยมากนะครับ งานเนี้ยบมากครับ แล้วก็เป็น double vent นะครับ นี่ผมชอบมากเลย
ดับเบิลเวน
มันทำให้เวลาที่ผมใส่สอนเดินแบบนู่นนี่นั่นนะครับ สะดวกเวลาที่จะโพสจะยืนจะนั่งนะครับ นี่ก็เป็นสไตล์ของ The Manners เลย เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันดีกว่าครับ เพื่อนๆว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ครับ
ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนนี้ก็ได้เวลาที่ตื่นเต้นที่สุดนะครับ ผมก็จะมาลองเป็นสูทนะครับ เป็นแจ็คเก็ต วันนี้ผมแต่งมาแน่นมากครับ นี่ฝากช่วย pan นิดนึงครับ นี่ก็เป็นกางเกงของ The Manner นะครับ เชิ้ตเป็นของ The Manner นี่ตัดแบบมี cufflink นะครับ วันนี้ใส่เป็นรองเท้าของ Lavello นะครับ มา match กับคุณแมนเลยนะครับ อ่ะ เราจะมาลองดูครับเพื่อนๆว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ โอ้โห นี่นะครับ perfect มากครับ ตัวนี้ผมตัดให้เข้ากับเชิ้ตที่เป็นแบบ cufflink เลยนะครับ เพื่อนๆก็คือผมแนะนำว่าเวลาที่เพื่อนๆน่ะจะมาตัดนะครับ ผมอยากให้ตัดแบบทั้งเซตไปเลยครับ แล้วทุกอย่างเนี่ยก็จะแบบโอเคมากๆนะครับ นี่ ฮะติดกระดุมแบบนี้ นี่คุณแมนเขาเตรียมผ้าเช็ดหน้ามาให้ด้วยนะ ผมลืมเอาผ้าเช็ดหน้ามานะครับเพื่อนๆนี่ อ่า เป็นไงครับ โอ้โห เป็นแบบว่า มาจากวินเซนโซเลยเป็นมาเฟียอิตาลีเลยอ่าเป็นไงครับ อ่าสวยงามมากดูทางด้านหลังนะครับ นี่ เชิ้ตนี้คือผมก็สั่งเป็นแบบปกตั้งนะครับแล้วก็ให้มีกระดุมซ่อนอยู่ทางด้านในนะครับ อืม โอเคครับ นี่ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นในอีกมุมหนึ่งนะครับนี่ก็เลยให้คุณเนยเนี่ยช่วยถ่ายให้นะครับส่วนใหญ่แล้วผมเป็นคนที่ชอบปล่อย เอ่อสูทในลักษณะแบบนี้นะครับนี่เพื่อนก็จะได้เห็นแบบ total look เนาะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ โอเคมากเลย ชอบมากครับเพื่อนๆแบบโรสวยมากถูกใจทุกอย่างครับแล้วก็สีเนี่ยก็เป็นสีของแบบ Martin Phu มากๆนะครับให้ดู detail นะครับ นี่ ทุกอย่าง คราวนี้นะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆเห็น total look ในอีกมุมหนึ่งนะครับนี่ วันนี้เราใส่เป็น Ravello เหมือนกันเห็นไหมคุณแมนเขาป้ายยาผมนะ นี่ของเขาใส่เป็นแบบว่ามีพู่ผมใส่เป็นแบบเรียบๆนะครับ นี่เป็นไงบ้างครับคุณแมนหลังจากที่ออกช่อง Martin Phu ไปตอนนี้
ก็กระแสค่อนข้างดีมากครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่
ครับ
เลือก The Manner ให้ทำงานนะครับ
ครับนี่
ครับผม
คือเพื่อนๆก็แวะกันมาเยอะมากนะครับแล้วกว่าที่จะได้ทรงที่เป็นแบบสูทสไตล์แบบอิตาเลียนในแบบของ
ครับ
The Manners เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับคุณแมนอยากให้เล่าให้เพื่อนๆฟังนิดนึงครับ
ก็ เราลองผิดลองถูกมา
ครับ
หลายครั้งนะ น่าจะ เยอะเลยแหละครับ
ครับ
กว่าจะได้เส้นสายที่เป็น
โค้งๆแบบนี้ใช่ไหมฮะ
โค้งๆแบบนี้ครับ พยายามจะ ทำให้ช่างไทยเนี่ย
ครับ
เข้าใจในงานประเภทนี้
ครับ
ให้ได้มากที่สุด
อื
ครับผม
ม
นี่ฮะ เส้นสาย
นี่ครับเพื่อน
ก็ ผมไปวาดเองด้วยบางส่วน
ๆครับ
นะครับ แล้วก็ พยายามจะทำให้ลูกค้าเนี่ย จับราคาได้
ครับ
ในราคา หมื่นห้าพัน นี่ก็ พยายามจะทำให้มัน เข้าถึงได้ง่ายที่สุด
ครับ
ประมาณนี้
อ่าเนี่ยเพื่อนๆราคาประมาณ หมื่นห้าพัน นี่คือเพื่อนๆได้ทั้งแจ็คเก็ตแล้วก็กางเกงนะครับเพื่อนๆกางเกงของ
ใช่ครับได้สองชิ้นนะครับ
The Manner เนี่ยคนชมผมเยอะมากครับคุณแมนยากไหมครับกว่าจะหาทรงแบบที่เป็นฟิตของ The Manners มาได้อะครับ
ตอนนี้พนักงานของ The Manner เนี่ย ข้างในนะ มีอยู่ประมาณ
ครับ
แปด คน
แปดคน
แต่ว่างานที่ลูกค้าตัดหน้าร้านเนี่ย
ครับ
ไม่รวมงาน โอ อี เอ็ม นะ
ครับ
จะมีแค่ หนึ่งถึงสอง คนเท่านั้นที่ทำกางเกงสไตล์นี้ได้
อ่า
นะผมจะค่อนข้างคัดคนทำนิดนึง
ครับ
นะครับ ประมาณนี้ครับ
คือความยากก็คือว่าช่างนะครับเพื่อนๆที่จะเข้าใจใช่ไหมครับ คือสามารถที่จะแปลงสารจากสิ่งที่เรียกว่าแบบสเกลที่คุณแมนวัดเนี่ยออกมาเป็น pattern แบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ความเนี้ยบแล้วก็ทุกอย่างครับมันจะมีความลับอยู่ว่าทำไมผมถึงชอบกางเกงของ The Manner มากนะครับ จริงๆก็มีตัดเพิ่มไปอีกหลายสีเลยนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวรอดูใน ไอ จี ผมตอนนี้คุณแมนคือคิวแน่นมาก
<laughs> ครับ
ใครอยากจะมาเจอตัวจริงนะครับ ก็ต้องจองกันล่วงหน้านิดนึงนะครับ นี่ก็อยากให้เห็นแบบ total look นะครับ นี่ เท่ทั้งเจ้าของร้านแล้วครับ ทั้งลูกค้าเลยนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ได้เวลาแบบมานั่งคุยกันสบายๆหลังจากที่ fitting เสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณแมนเทรนด์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ของ Classic Menswear
เอ่อตอนนี้ เอ่อเทรนด์ก็ดีมากนะครับ แล้วก็ลูกค้ากำลังเปิดใจ
ครับ อืม
ที่จะหันมาแต่งตัวแนวนี้เยอะนะครับแล้วก็ลูกค้าอาจจะเคย
ครับ
เห็น Ready to wear ในงานสไตล์นี้ ในตลาดอยู่บ้างนะครับอาจจะไม่ได้
ครับ
fitting
ครับ
เอ่อ The Manner ก็เป็นทางเลือกหนึ่ง ที่ช่วยเติมเต็มลูกค้าได้ในตรงนี้ เช่นการวัดตัวแก้ปัญหาเฉพาะจุดนะครับ
ครับ
เพราะที่บางทีซื้อ Ready to wear เนี่ยอาจจะไม่ได้ตรง sizing ทุกอย่าง
อ่า
นะครับ
คือสิ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับ ก็คือว่าสุดท้ายผมว่า Classic Menswear ก็ต้องมีงานที่เป็นงานแบบ Tailor Made นะ ผมว่ามันต้องมีสักชิ้นน่ะ
ครับผม
อาจจะเป็นเชิ้ตอาจจะเป็นกางเกง สิ่งแรกที่ผมอยากให้ลงทุนครับเป็นกางเกง เสร็จปุ๊บตามด้วยเชิ้ตแล้วก็ตามด้วยเป็น total look ที่เป็นแจ็คเก็ตหรือเป็นสูทนะครับเพื่อน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีงานที่มันเป็นฟิตของเราอ่ะผมมองว่ามันจะทำให้เรามีความมั่นใจ แล้วก็มีความสนุกในการแต่งตัวมากยิ่งขึ้น อย่างเพื่อนๆจะเห็นว่าผมเนี่ยมีกางเกงที่แบบเป็นทรงที่ฟิตพอดี วันที่ลำลองคุณแมนผมก็ใส่เป็นโปโลธรรมดา ใส่เป็นเสื้อยืดมูจิธรรมดาหนึ่งตัวก็ดูดีแล้ว ถ้ากางเกงของเราอ่ะโอเค
จริงๆนะครับ การ casual เนี่ย ลูกค้าจะกลัวเรื่องนี้นะ
ครับ
ว่าเฮ้ยใส่สแล็กมัน formal หรือเปล่าพี่อะไรเงี้ยมาปรึกษา
ครับ
แต่ว่า ร้านเราไม่ได้มีแค่ผ้าสแล็กครับ
ครับ
มีลินินครับ
อ่าลีนิน
ชิโน่ครับ
ชิโน่
ครับผมอันเนี้ย
นะครับ
ตัดเป็นสไตล์นี้ได้นะครับ ใช้ pattern เดิม
ครับ
เปลี่ยนผ้า
เปลี่ยนผ้า
อารมณ์เปลี่ยนแล้วครับ
อ่า เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยใครอยากได้ผ้าลีนินที่นี่ก็มีเช่นเดียวกัน
มีครับ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยแวะเข้ามาที่ The Manners ได้เลยนะครับ คือมันเป็นเทรนด์นะครับเพื่อนๆที่ทุกคนกำลังแต่งตัวในสไตล์นี้ผมก็สนุกมากกับการที่แบบเดินทางมา แล้ววันนี้ก็แบบดีใจมากที่ตอนนี้ผมได้สูทในสไตล์ของ The Manners เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุ้มมากครับ ราคาเริ่มต้นที่ หมื่นห้าพัน บาทนะครับ แวะมาตัดกันได้ กางเกงถ้าเป็นแบบที่ผมใส่นะ เริ่มต้นอยู่ที่ราคาประมาณ สองพันสามร้อย บาท ถ้าเป็นสแล็กธรรมดาตัวละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท คือผ้าเนี่ยแล้วแต่ราคานะครับ เช่นผ้าถ้า up scale ขึ้นไปก็เป็น สามพัน สามพันห้าร้อย หกพัน แล้วแต่ผ้านะครับ มีผ้าให้เลือกเยอะมากๆ วันนี้ครับเพื่อนๆ นอกจากที่เราจะมาเห็นใน The Manner แล้วเนี่ย ผมอยากจะพาไปดู เรียกว่าโซนลับที่เขาไม่เคยให้ใครขึ้นไปดูมาก่อนเลยดีกว่า อ่า เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูพร้อมๆกันเลยครับ มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยแวะไปดูนะครับบริเวณชั้นสองของ The Manners นะครับซึ่งปกติคุณแมนไม่ได้เคยให้ใครขึ้นมาดูเลยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูพร้อมๆกันนะครับว่าของเขาเนี่ยเขามี in-house ของเขาเองเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ นี่นะครับเพื่อนๆนี่คือพอมาดูชั้นสองของร้าน The Manner นะครับคือเขาเป็นร้านเล็กๆก็จริงแต่เขามี in-house ของเขาเองจริงๆคือมีทีมช่างมีเจิงมีจักรมีนู่นนี่นั่นคุณแมนบอกว่าคุณจ๊อบรกมากแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆเราเน้นความเรียวกันแบบนี้นี่ก็จะเป็นเตารีดนะครับนี่ นะครับ เห็นไหมครับคุณแมนครับเตารีดสาธิตนิดนึงได้ไหมครับ นี่มันคืออะไรครับคุณแมนตรงนี้มันจะมีอะไรอยู่ข้างใน
เออเขาเรียกว่าโต๊ะลมดูดครับ
ครับ
ก็คือ เอออ่ะตอนนี้ก็ได้
ครับ
คือลูกค้าบอกว่าเอ๊ะทำไมจีบคมจัง
อ่าไปที่รีดจีบใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า
อันนี้เครื่องนะครับ ซื้อได้ทุกคนซื้อได้ครับอยู่เทคนิคการรีด
ครับ ครับ
แต่ละคนไม่เหมือนกันอีก
ซึ่งผมคงไม่สามารถซื้อแบบนี้ไปตั้งที่บ้านได้ครับคุณแมนครับ <laughs> ก็เหมาะสำหรับอยู่ที่ร้านครับ
ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับคร่าวๆให้ดู
อ่า แล้วก็ อ๋อ นี่ครับเพื่อนๆ เสียงอาจจะดังนิดหนึ่ง
อ่า
อ่า
ดึงแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็รีด
อ๋อโอเค
แล้วก็อัด
ประมาณนี้ นี่คือที่มาว่าทำไมจีบถึงเรียบกว่าการที่เราเนี่ยออกไป ออกไปรีดที่บ้านนะครับเพราะว่าเขามีอะไรเป็นแบบนี้ก็เป็นแบบมืออาชีพนะครับ
ใช่ เตารีดทั่วไปแค่นี้เอง
ครับ
แค่นี้ที่ซื้อกันห้างแต่ของคืออุตสาหกรรม
ครับ ครับ
นี่ขนาดเล็กนะจริงๆมีใหญ่กว่านี้อีกครับ
ครับ อ่า นี่ให้ดูแบบว่าชั้นสองนะครับแต่จริงๆนี่เขายังมีอีกนะครับเพื่อนๆนี่ก็
มีครับมี
เป็น Exclusive ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับคราวนี้นะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาเจอคุณเนยนะครับคุณเนยสวัสดีนะครับอ่าหนึ่งในเบื้องหลังความสำเร็จของ
ค่ะสวัสดีค่ะ
The Manners ครับเมื่อกี้เราพาไปดูบนชั้นสองของร้านมาแล้วว่าของเขาอะ in-house จริงๆ
ค่ะ
คือจริงๆอ่ะมีช่างแอบซ่อนอยู่ด้วยนะครับและจริงๆเขาก็ยังมีโรงงานอีกนะครับแต่ว่าเนี่ยคือมี in-house ที่อยู่ในร้าน The Manners เลยเบื้องหลังความสำเร็จเนี่ยอยู่ที่หนึ่งท่านก็คือคุณเนยคุณเนยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นไงบ้าง feedback ตอนนี้ครับ
ก็ feedback ดีมากค่ะตอนจนตอนนี้นะคะจะต้องปิดการโปรโมท คือปกติร้าน The Man The Manners เนี่ยนะคะก็จะต้องมีการโปรโมท Facebook Instagram ตลอดเพราะว่าเนื่องจากเป็นร้านเล็กๆที่อยู่ในหมู่บ้าน แต่ว่าคือหลังจากที่ได้ออกช่อง Martin Phu ไปอะค่ะ ได้รับเออได้รับการตอบรับดีมาก กระแสดีมากค่ะ ก็เลยตอนนี้ต้องปิดโปรโมททุกอย่าง เพราะว่าคิวแน่นแล้วจริงๆค่ะ ก็อยากจะให้จองคิวล่วงหน้ากันก่อน
อ่าเพื่อนๆครับไม่น่าเชื่อเลยว่าช่องเล็กๆของ Martin Phu จะทำให้คิวเขาเต็มจนเขาต้องปิดการโปรโมทในทุกช่องทางก่อนช่วงนี้
ค่ะ
คือต้องรับลูกค้าที่เดินทางเข้ามาก่อน
ใช่ค่ะก็ก็ต้องรับลูกค้าที่ตอนนี้ต้องพูดเลยว่าส่วนใหญ่มาจากช่อง
อ่า
MARTINPHU ค่ะเพราะว่า
ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ให้ความสนใจร้าน The Manner แล้วก็เอ่อติดตามมาจากช่อง MARTINPHU ค่ะก็ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่ ผมนี่คือใส่กางเกงทุกวัน แท็กทุกวัน โปรโมททุกวันนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผมยังรอสีที่สั่งไปอยู่นะครับ คุณแมนนะครับ เสร็จแล้วช่วยให้แก๊ปส่งไว้ที่บ้านเลยนะครับ
ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ
เพราะว่าคิวเขาแน่นมาก ตอนนี้ทุกคนมาตัดกางเกงกันหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เริ่มต้น
เอ่อ
ครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
ก็สูตรด้วยฮะ
ครับ
มีสูตรด้วยค่ะ
สูตรด้วย
อ่า เพราะฉะนั้นแวะเข้ามาได้ครับที่ The Manners นะครับ นี่ ร้านน่ารัก บรรยากาศเป็นกันเองนะครับ นี่ เพื่อนๆแบบว่าเคยเห็นใน Instagram ไหมที่เขาโปรโมทเนาะลูกค้าที่มานะครับ
ค่ะ
ก็จะต้องมายืนตรงนี้ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะต้องมีการถ่ายนู่นนี่นั่นนี่ ซึ่งตากล้องคนเก่งของเราก็เนี่ยครับ คือคุณเนยเลยนะครับ คุณเนยสวยมากนะครับเพื่อนๆ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเจ้าหญิงแห่งวงการ Sartorial อ่า
เอา <laughs>
เราต้องเราต้องอวยยศกันนิดนึง <laughs> เจ้าหญิงแห่งวงการ
โอ้ยหยด
Sartorial
ค่ะ
ไม่แพ้เจ้าหญิงแห่งวงการ ไอ ที เลยสวยมากเพื่อนๆตัวจริงสวยมากจริง
อ๋อค่ะ
นี่นะครับ
ก็จริงๆก็แต่งตัวสไตล์นี้อยู่ทุกวันค่ะก็ประมาณกางเกง
อ่า อ่า
The Manner กางเกงผู้หญิง The Manner ก็ตัดนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ
นี่เห็นไหมครับ นี่เพื่อน
ส่วนเสื้อก็เราสามารถใส่เสื้ออะไรก็ได้ค่ะที่แบบเออใส่แบบเหมือนที่คุณจ๊อบบอกอะค่ะใส่แค่เสื้อยืดมูจิอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่
ครับ ครับ ครับ
ใส่กางเกงของ The Manners ก็ดูดีได้ค่ะ
อ่า นี่ เพราะฉะนั้นสาวๆก็มาตัดได้นะครับ เนี่ยเจ้าหญิงแห่งวงการ
ใช่ค่ะ
เอ่อ Sartorial นะครับ คนใหม่ล่าสุดผมอวยยศให้เองนะครับ อ่า ส่วนคนนี้คืออะไรครับ คือท่านประธานตัวจริงใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้คือท่านประธานใช่ไหมครับ ตัวจริงเนาะ ตัวจริง อ่า ก็ร้านเขาเล็กๆนะครับ แล้วไม่น่าเชื่อเลยว่าสองท่านเนี่ยนะครับ จะ run The Manners มาได้จนประสบความสำเร็จแบบนี้ กับทีมช่างเบื้องหลังเนาะ แล้วก็ผมเองก็ดีใจนะครับ ที่ช่องเล็กๆของตัวเองเป็นส่วนหนึ่งให้คนได้เห็นฝีมือของช่างไทยที่มีความสามารถมาก ผมบอกได้เลยว่าคุณแมนอ่ะเป็นคนที่อินมาก ถามคุณเนยอินขนาดไหนครับ
อินค่ะคือทุกวันคิดว่าถ้าฝันก็คงจะฝันเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันค่ะตอนนอน
เออ เบื้องหลังนี้เราคุยกันใน YouTube เราคุยกันใน Clubhouse หนังสือหนังสือเราแชร์กันตลอด
ใช่
เพราะว่าแบบ
ใช่ค่ะ
ผมว่าสำคัญที่สุดก็คือผมอยากจะได้เขาเรียกอะไรอะ tailor หรือช่างที่อินกับสิ่งที่ผมอิน เพราะฉะนั้นคุณแมนจริงๆเขามีอีกสารพัดโปรเจกต์นะ เต็มไปหมดครับ แต่เขาบอกว่าตอนนี้แค่ตัดให้ทันก่อน นะครับ
ค่ะ
พอเคลียร์เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะครับ ก็ต้องแบบขอบคุณเพื่อนๆด้วยที่ติดตามคอนเทนต์นะครับ วันนี้ผมก็เรียกว่าเป็น Final Fitting นะครับ ได้สูทแบบเท่ๆกลับไปนะครับ ก็อย่างนี้ก็ขอบคุณทั้งคุณแมนและคุณเนยมากๆนะครับนี่ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ยังไงก็สามารถที่จะติดตาม ไอ จี ของ The Manners Bangkok ได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตาม Instagram ของ แอท MARTINPHU ด้วยนะครับ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ